กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับและเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จ นะครับ วันนี้นะครับ ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับก็มี พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นของวัดระฆังนะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระเนื้อครูที่ดูง่ายนะครับถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ ถ้าเพื่อนๆที่ศึกษาพระสมเด็จนะครับ <coughs> พูดง่ายๆว่ามือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเริ่มเข้ามานะครับศึกษาพระสมเด็จเนี่ย นะครับ พระองค์นี้ ถือว่าเป็นพระที่มีพุทธศิลป์พิมพ์ทรงที่สวยงามนะครับธรรมชาติของเนื้อปูน นะครับ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆัง แม่พิมพ์นะครับให้เรารู้ว่าเป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะครับธรรมชาติพุทธศิลป์พิมพ์ตรงเป็นแบบนี้นะครับ ที่เหลือนี่ใจหลักสำคัญก็ดูที่เนื้อปูนนะครับเนื้อผงปูน เพื่อนๆดูนะครับอันดับแรกเพื่อนๆดูระดับพื้นผิว นะครับ ดูความผดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูน นะครับ เพราะว่ากายภาพธรรมชาติเหล่านี้นะครับที่ไม่สามารถทำเลียนแบบหรือทำเก๊ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเกิดขึ้นเองด้วยกลไกของกาลเวลานะครับคุณจะนำพระไปอบ นะครับก็ไม่ได้กายภาพของเนื้อปูนแบบนี้นะครับ นำไปอบเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้ลักษณะการงอกเหล่านี้ นะครับเพื่อนดูนะครับแบบนี้ เหี่ยวย่นนะครับผุพรุนแล้วก็งอก เห็นไหมครับกร่อนแล้วก็งอกเหี่ยวแล้วก็งอกนะครับ เพื่อนดูระดับพื้นผิวนะครับ เห็นไหม พระเก่าพระแท้เนี่ยที่สร้างมานับเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับ พระองค์นี้ก็ถ้านับอายุก็ประมาณ170 ปีได้แล้วนะครับ170 ปีนะครับเป็นพระยุคที่ใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับถือว่าเป็นพระยุคหลัง นะครับถ้าเป็นพระยุคต้นเนี่ย จะเป็นลักษณะของสีน้ำว่านนะครับที่เข้มๆสีน้ำตาลได้มากกว่านะครับ เนื้อปูนนี่จะผุพรุนกว่านี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำมันตังอิ้วใน เป็นสัดส่วนนะครับในการผสมปั้นเนื้อนะครับ พิจารณาง่ายๆเลยนะครับเพื่อน เนี่ยพระองค์นี้นะครับ เห็นไหมฉ่ำน้ำมันตังอิ้วนะครับมีความฉ่ำนวลและมันวาวของน้ำมันตังอิ้ว น้ำมันตังอิ้วเมื่อแห้งนะครับก็ระเหยขึ้นมาอยู่บน ผิวเนื้อชั้นด้านนอกนะครับทำให้เนื้อพระองค์นั้นๆมีความฉ่ำนวลและมันวาวนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมเม็ดแดง นะครับ เนี่ยเอกลักษณ์เลยนะครับในวัดระฆังนี่ปางขุนพรหมหรือ วัดเกตก็มีนะครับมวลสารเหล่านี้มีเหมือนกัน เพื่อนๆดูระดับพื้นผิวนะครับเห็นไหม มีรอยผุพรุนเหี่ยวย่นนะครับเห็นไหมนี่คือปูนสุก นี่คือเนื้อปูนสุกนะครับละอองขาวๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมบริเวณนี้ปูนสุกงอกเยอะเนื้อก็จะค่อนข้างที่จะผุพรุนนะครับ ละอองปูนสุกนะครับเพื่อนสามารถที่จะเช็ดออกนะครับแต่ถ้าเนื้อปูนสุกเนี่ย คุณจะล้างยังไงก็กลับมาเป็นลักษณะของเนื้อปูนสุกเหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าเนื้อผงปูนเนี่ยจะเป็นลักษณะสีขาวยุ่ยๆฟูๆนะครับนั่นคือเนื้อปูนสุกนะครับเนื้อพระที่ออกไปทางเนื้อปูนสุก จะแตกต่างกับละอองปูนสุกนะครับที่คายออกมาอยู่บนผิวเนื้อนะครับเนี่ย คราบละอองเหล่านี้นะครับสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดล้างออกได้นะครับ แต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับจะเป็นละอองขาวๆนะครับ ก็ยังเห็นอยู่ นะครับไม่ต้องไปล้างนะครับเพื่อนๆผมขอแนะนำว่าไม่ต้องไปล้างนะครับ ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยนี่คือ บ่งบอกถึงความเก่าของพระองค์นั้นๆนะครับ เพราะว่ากว่าธรรมชาติของปูนสุกเนี่ยเพื่อนๆจะระเหยนะครับจะงอกขึ้นมาอยู่บนผิวเนื้อเนี่ย ต้อง 50-60 ปีขึ้นไปนะครับธรรมชาติของปูนเนี่ยจะค่อยๆคลายออกมานะครับ ไม่ใช่ว่าเอาแป้งรองพิมพ์มาปิดทับแล้วกดพระลงไปนะครับ จะเป็นลักษณะดูเหมือนปูนสุกไม่ใช่นะครับ ลักษณะของปูนสุกเพื่อนๆดูนะครับมีรูปแบบนะครับ เห็นไหมนี่ นะครับเป็นรูปแบบนะครับ การทับถมเนี่ยการระเหยงอกมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นแผ่นปื้นๆนะครับเป็นแผ่นนะครับเหมือนแป้งรองพิมพ์ที่เขาทำเอาไว้นะครับไม่ใช่นะครับ ลักษณะของปูนสุกก็มีรูปแบบนะครับเพื่อนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี่ครับ <coughs> ดูเส้นซุ้มนะครับไม่มีจะเรียบตึงเลยเพื่อนดูนี่กร่อนแล้วก็งอกบริเวณนี้เห็นไหม ดูระดับพื้นผิวสิครับเห็นไหมเหี่ยวย่นนะครับทุกจุด นี่คือ ธรรมชาตินะครับบ่งบอกถึงความเก่าของพระองค์นั้นๆเลยนะครับเพื่อนบ่งบอกถึงความแท้ นะครับ เนี่ยเพื่อนดู นะครับ แกะได้สวยนะครับ เนี่ยพิมพ์สวยแบบนี้นะครับส่วนมากจะเป็นช่างหลวงเป็นผู้แกะนะครับหลวงวิจารณ์เริ่มจะเข้ามาทำพิมพ์ให้สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่สร้าง ยุคหลังๆนะครับก็ใช้สัดส่วนน้ำมันตังยิ้วในการผสมปั้นเนื้อแล้วนะครับ ดูบริเวณนี้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือลักษณะของการงอกอย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าไม่ใช่เม็ดปูนหยาบนะครับ ลักษณะการงอกของปูนดิบเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม จะเป็นเม็ดเป็นเส้นนะครับเป็นใหญ่ๆนะครับในจุดเหี่ยวในจุดกร่อนเนี่ยเห็นไหมเหี่ยวแล้วก็งอกขึ้นมานะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูบริเวณนี้นะครับนี่ เหี่ยวแล้วก็งอกเห็นไหมครับ เนี่ย ลักษณะโดยรวมเหล่านี้นะครับเพื่อนบ่งบอกถึงความเก่านะครับของ ผงปูนนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับไปดูด้านหลังบ้าง เดี๋ยวดูพุทธศิลป์แป๊บหนึ่งนะให้เพื่อนๆดูพุทธศิลป์ก่อนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่มีหลายแม่พิมพ์นะครับพิมพ์ทรงใหญ่นะครับของวัดระฆังเนี่ย เส้นซุ้มนะครับจะโยนิดนึงนะครับตรงนี้จะหักมุมนิดนึงแล้วก็โค้งไปเลยนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์เหมือนกันนะครับเส้นบังคับพิมพ์นี่เนี้ย นี่เส้นบังคับพิมพ์นะครับเห็นไหมครับ เหี่ยวย่นนะครับผุพรุน เพื่อนๆดูสิครับ เส้นบังคับพิมพ์นี่จะไม่คมนะครับจะไม่คม นะครับต้องมีลักษณะ ต้องมี ลักษณะการเปลี่ยนรูปแบบนะครับก็คือเหี่ยวแห้งนะครับสึกกร่อนผุพรุนแล้วก็งอกเพื่อนๆดูสิครับ นี่คือเส้นบังคับพิมพ์นะครับเห็นไหมมีลักษณะการงอกนะครับ จะไม่ตั้งคมนะครับเรียบตึงเป็นสันอยู่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ จะมาเรียบตึงเหมือนพระใหม่นี่ เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเรียบตึงคมกิ๊บ เก๊นะครับเก๊ ไม่ใช่พระเก่านะครับ เพื่อนๆดูสิครับพระเก่าเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย เห็นไหม เหี่ยวย่น เปลี่ยนรูปแบบนะครับเปลี่ยนสภาพ ถ้าเป็นปูนสุกงอกก็จะเป็นลักษณะการผุพรุนนะครับนี่ปูนดิบงอกเป็นเส้นเป็นใยเห็นไหมเขาเปลี่ยนสภาพ นะครับ นี่ก็คือกายภาพของ ปูนดิบนะครับ เพื่อนๆดูเส้นซุ้มนี่ เห็นไหมครับนี่ ในจุดกร่อนนะครับในจุดเหี่ยวนี่งอกเต็มไปหมดเลยเห็นไหม นี่คือพระแท้นะครับเส้นซุ้มก็จะไม่เรียบตึงเห็นไหม ต้องผุต้องพรุนนะครับ เหี่ยวย่นแล้วก็งอกเห็นไหมครับองค์เนี้ยผมถึงบอกว่าพระแท้ที่ดูง่ายนะครับเพื่อนเป็นพระแท้ที่ดูง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีลักษณะความเหี่ยวย่น นะครับ เห็นไหม ผุพรุนเหมือนรอยปูไต่นะครับ เนี่ยรอยเป็นรูคล้ายๆรูเข็มนะครับแล้วก็เหี่ยวแล้วก็ย่นผุพรุนไปด้วยกลไกของกาลเวลา องค์นี้ก็มีหินสีม่วงๆด้วยนะครับ ในบางองค์ก็มี สีเขียวๆนะครับ บางที่บางคนว่าผมสันนิษฐานมันน่าจะเป็นจำพวกหินนะครับจะเป็นจำพวกหินมากกว่านะครับจะไม่ใช่หยกนะครับเป็นจำพวกหิน เห็นเพื่อนดูนะครับเห็นไหม ด้านหลังนี่ถือว่าดูง่ายเลยนะครับเหี่ยวย่นผุพรุนนะครับ เห็นไหมลักษณะกายภาพของเนื้อนะครับ เห็นไหมผุพรุนนะครับทุกตารางนิ้วของเนื้อปูนเลยนะครับเหี่ยวทุกจุดนะครับองค์เนี้ย ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ เนี่ยธรรมชาติแบบนี้นะครับเพื่อน ไม่ใช่จะทำเก๊ได้ง่ายนะครับไม่ใช่ทำเก๊ได้นะครับ เห็นไหมเหี่ยวย่นนะครับด้วยกลไกของกาลเวลา ไม่ใช่เหี่ยวเพราะนำไปอบนะครับนำไปอบนี่จะไม่เหี่ยวนะครับแห้งเฉยๆนะครับ ถึงจะเหี่ยวก็ไม่งอกนะครับ ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยเหี่ยวด้วยผุด้วยงอกด้วยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมนี่ งอกแซมขึ้นมานะครับ เนี่ยในรอยเหี่ยวเหล่านี้เห็นไหมครับนี่งอกแซมขึ้นมานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเห็นไหมงอกนะครับในจุดกร่อนจุดเหี่ยวต่างๆของเนื้อปูนเนี่ยต้องมีลักษณะของการงอกด้วยนะครับถึงจะเป็นพระเก่า นะครับ ถ้าเหี่ยวแห้งอย่างเดียวนะครับไม่งอก นะครับก็แสดงว่าเป็นพระใหม่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่าลักษณะการงอกของเนื้อปูน กับเม็ดปูนหยาบที่เขาตำเก๊ใส่ลงไป จะแตกต่างกันนะครับเพื่อน โอเคนะครับวันนี้ก็ นำพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ ถือว่าเป็นพระเนื้อครูดูง่ายเลยนะครับให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ขอกราบพระคุณมากนะครับก็ช่วยกัน กดติดตามกันเยอะๆนะครับและช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ ผมมีพระแท้ที่ดูง่ายก็นะครับนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับได้เป็นแนวทางนะครับในการพิจารณาพระสมเด็จเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ของวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยหรือกลวงหน้าก็แล้วแต่นะครับหรือพระ สมเด็จอรหังนะครับหรือ พระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาเล็กตุ๊กตาใหญ่นะครับ จำพวกพระตระกูลเนื้อผงนะครับก็ พูดง่ายๆว่าใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันนั่นเองก็คือ เนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับที่ได้จากเปลือกหอยหลายๆชนิดนำมาเผาไฟแล้วก็ตำนะครับในหลักวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าแคลเซียมนะครับ เปลือกหอยก็คือแคลเซียมนะครับกายภาพของเนื้อเปลือกหอยเนี่ยถ้าเราไปดู นะครับเปลือกหอยที่มีอายุ 50 60 ปี 70 ปีขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีสภาพของเนื้อพระนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกัน เพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันนั่นเองนะครับเพื่อนตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเราก็สามารถนำมาประยุกต์แล้วก็ นำมาประยุกต์ใช้นะครับในการดูเนื้อผงพระสมเด็จได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ